ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ สำหรับบ่าวตี๋ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ก็มาเถียงไร่เถียงนาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มารับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมกันทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศกลางทุ่งนา อันนี้ก็เถียงนาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เถียงนาน้อยที่หม้องอยู่หม้องเซา เวลาเรามาเกี่ยวหรือว่ามาดำนาเราก็มาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาเรื่อยๆพี่น้องเดินเข้าไปข้างในก็สิมีกระท่อมน้อยพี่น้องกระท่อมน้อย อันนี้เป็นนาบ่าวตี๋เด้อครับเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นของแม่ป้าพ่อลุงเนาะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นเถียงนาน้อยเนาะพี่น้องเนาะที่เอามาไว้เฝ้าสา อันนี้ก็สาปลาพี่น้อง ก็สิมีปลาดุกปลานิลแหน่ซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกปลานิลเอามาลงไว้ อันนี้ก็เถียงนาน้อย ก็คือบรรยากาศภาพรูปของภาพทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นล่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งกัน อันนี้ก็สิต้นยางนาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาปลูกไว้ อันนี้ก็สิต้นสะแบง สมัยแต่กี้เพิ่นเอิ้นต้นสะแบงล่ะพี่น้องนี่ ต้นบักใหญ่แต่น้อยน้อย บ่าวตี๋ก็มานั่งเล่นอยู่ อันนี้ก็ป่าข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ความสวยงามของป่าข้าว งามอีหลีพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศก็ดี ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ลมพัดวีวีเสียงฟ้าร้องเฮิมเฮิมทรงสิฝนตกนะพี่น้องตอนนี้ นี่ครับ ภาพอากาศสวยงามหลายพี่น้อง เบิ่งแล้วก็โอ้ย มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่บ้านนอกเราก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขียวชอุ่ม มีแนวอยู่แนวกินนำเดะพี่น้อง บ่แม่นว่ามีแต่อันนั้นนี่ปลูกไว้หลังเถียงไร่เถียงนาจั่งซี้ก็มีแนวอยู่แนวกิน นี่บักหุ่งก็ปลูกไว้เด้อพี่น้องบักหุ่ง คือมะละกอนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เข้ามาก็สิมีมะอึ <laughs> คือว่าบักอึบ้านเราล่ะพี่น้อง ฟักทองนะพี่น้องก็สิมี ต่อมาก็สิเป็นแก้วมังกร โอ้ ลูกงาม อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงเลยนะพี่น้อง นี่ลูกกำลังสิใหญ่ก็มีพี่น้อง อันนี้ลูกกำลังสิใหญ่ อันนี้ก็ต้นบักบวบเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวตี๋ได้เอามาฝากพี่น้อง ถูกใจก็ไลก์ถูกใจก็แชร์ให้บ่าวตี๋ได้เด้อครับ